เพจลุงเนวินซัดวิกฤตบอลไทยลั่นถ้าไทยลีกไปไม่รอดทีมชาติไทยก็ยากจะก้าวต่อ เพจลุงเนวินซัดวิกฤตบอลไทยลั่นถ้าไทยลีกไปไม่รอดทีมชาติไทยก็ยากจะก้าวต่อ จากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าบอไทยลีกได้ออกโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มาแล้ว ในเลขแรกซึ่งกำหนดแข่งขันเกมแรกวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมโดยจะใช้ระบบแข่งขัน สี่ วันต่อสัปดาห์คือศุกร์ เสาร์ อาทิตย์และจันทร์ถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง โอ ที ที คือ เอ ไอ เอส True และ สาม บี บี แพ็กเกจ ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนหรือ ห้าร้อย บาทต่อฤดูกาล ทั้งนี้เงินรายได้จากการซื้อแพ็กเกจทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายแต่ละเจ้าในอัตรา เก้าสิบ สิบ เก้าสิบ ให้สโมสร สิบ ให้เจ้าถ่ายทอดสด แยกกันเป็นแต่ละเจ้าจะนำมาให้สโมสรสมาชิกไทยลีกหนึ่ง เฉลี่ยกัน สิบหก ทีม แต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด การท่าเรือ เอฟ ซี และ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไม่ขอรับพร้อมซื้อโค้ชดูบอล สองหมื่น โค้ชด้วยเงินทีมละ สิบ ล้านบาทรวมเป็น สามสิบ ล้านบาทให้กองกลางกลางเฉลี่ยแบ่งเงินกัน สิบสาม ทีม เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางเพจลุงเนวินร่ายยาวประโยคเด็ดหลังฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สุดวิกฤตว่า ไทยลีกใครไม่เชียร์กูเชียร์ใครไม่จ่ายกูจ่ายไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่เราพร้อมมากที่สุด แต่มีเหตุที่ไม่น่าเชื่อก็คือเป็นปีที่การจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกไม่พร้อมมากที่สุด แฟนแฟนไทยลีกน่าจะได้ทราบกันมาแล้วว่าปีนี้สมาคมไม่มีเงินอุดหนุนให้กับทุกทีมในไทยลีก จะด้วยเหตุอะไรก็ตามแต่บทสรุปคือไทยลีกปีนี้ไม่มีผู้ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ทำให้ สมาคมฟุตบอลและบริษัทไทยลีกผู้จัดการแข่งขันไม่มีรายได้มาจ่ายให้กับทีมไทยลีกแม้แต่บาทเดียว ไม่น่าเชื่อว่าฟุตบอลไทยลีกจะถูกเททิ้งถูกตีมูลค่าต่ำมากๆจนกลายเป็นไร้ค่าจึงเป็นที่มา ของการจับมือกันของ สิบหก ทีมไทยลีกหนึ่งที่จะต้องมาร่วมมือกันช่วยกันพากันให้รอด ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดของทุกทีมในสนามเราคือคู่แข่งขันนอกสนามเราคือเพื่อนกันทีมที่มีกำลังมากกว่า มีรายได้มากกว่าแบ่งปันช่วยทีมที่มีรายได้น้อยกว่าเพื่อให้ทั้ง สิบหก ทีมก้าวไปด้วยกัน เดินลงสนามได้อย่างสมศักดิ์ศรีทีมไทยลีกหนึ่งไทยลีกปีนี้เป็นปีที่จะพิสูจน์หัวใจแฟนๆของทุกทีมว่ารักฟุตบอลไทยจริงหรือไม่รักทีมจริงไหม จะช่วยกันสนับสนุนทีมให้มีลมหายใจอยู่รอดต่อไปในไทยลีกได้หรือไม่ จะสนับสนุนฟุตบอลไทยให้มีชีวิตต่อไปได้หรือไม่ไทยลีกคือรากฐานการสร้างทีมชาติไทยถ้าไทยลีกไปไม่รอดทีมชาติไทยก็ยากจะก้าวต่อไปได้ เมื่อสมาคมไม่สามารถสนับสนุนทีมในไทยลีกได้พวกเราทุกคนที่รักฟุตบอลไทยจึงต้องสนับสนุนกันเอง เพราะไทยลีกปีนี้ไม่มีผู้ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ จึงเป็นปีที่แฟนทุกทีมต้องจ่ายเงินเพื่อดูฟุตบอลไทยลีกดูทีมที่เรารักดูทีมที่เราเชียร์ ให้กำลังใจทีมรักของเราด้วยการซื้อแพ็กเกจการชมฟุตบอลไทยลีกมีสองแพ็กเกจให้เลือกหนึ่ง แพ็กเกจรายเดือนราคา ห้าสิบเก้า บาทและสองแพ็กเกจทุกแมตช์ทั้งฤดูกาล ห้าร้อย บาทมีให้เลือกสามแพลตฟอร์มคือแพลตฟอร์ม เอ ไอ เอส Play แพลตฟอร์ม True ไอ ดี และแพลตฟอร์ม สาม บี บี ใครสะดวกรับชมผ่านแพลตฟอร์มไหนเลือกได้ตามชอบใจรายได้จากการขายแพ็กเกจชมไทยลีกของทุกสโมสร จะนำมารวมกันแล้วหารด้วย สิบหก แบ่งทุกทีมเท่าๆกันเพื่อสนับสนุนสโมสรให้ยืนหยัดอยู่ได้ในไทยลีก ต่อไป ในเบื้องต้นมี สาม ทีมที่ประกาศไม่รับส่วนแบ่งจากการขายแพ็กเกจคือการท่าเรือ เอฟ ซี บี จี ปทุมและ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดดังนั้นรายได้จากการขายแพ็กเกจไทยลีกจะหารแบ่ง สิบสาม ทีมเท่านั้นจะทำให้ สิบสาม ทีมมีรายได้เพิ่มขึ้นนอกจากนี้เพื่อเป็นการประเดิมการหารายได้จากการขายแพ็กเกจไทยลีกทั้งสามทีมคือการท่าเรือ เอฟ ซี บี จี ปทุมและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดควักเงินสโมสรละ สิบ ล้านบาทรวมเป็น สามสิบ ล้านบาท มาซื้อแพ็กเกจไทยลีกและนำไปแจกให้แฟนๆได้ชมอีกด้วย นี่คือน้ำใจของทีมในไทยลีกคนพร้อมช่วยคนไม่พร้อมนี่คือการรวมใจของทุกคนทุกทีมในไทยลีก ที่มีคำมั่นต่อกันว่าจะทำทุกวิถีทางให้ไทยลีกเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีศักดิ์ศรี สร้างความสุขให้แฟนๆของทุกทีมเพื่อให้ฟุตบอลไทยทีมชาติไทยมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะต้องประสบวิกฤตหนักหนาสาหัสเพียงใดพวกเราทุกคนจะฝ่าฟันไปให้ได้และ จะจับมือกันสร้างไทยลีกให้เป็นลีกที่มีมูลค่าสูงขึ้นพวกเราเชื่อมั่นว่าไทยลีก จะต้องเติบโตกว่าที่เคยผ่านมาและจะต้องไม่ถูกเอาเปรียบไม่ถูกเททิ้งเหมือนของไร้ค่า จากคนที่ไม่เห็นค่าฟุตบอลไทยมาถึงนาทีนี้ฟุตบอลไทยจะไปได้ไกลแค่ไหนไทยลีกจะมีอนาคตเป็นอย่างไร อยู่ที่แฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนว่าพร้อมจะร่วมมือพร้อมจะสนับสนุนพร้อมจะก้าวไปด้วยกันกับพวกเราทั้ง สิบหก ทีมหรือไม่ สนับสนุนฟุตบอลไทยด้วยการซื้อแพ็กเกจไทยลีกเดือนละ ห้าสิบเก้า บาทหรือทั้งฤดูกาล ห้าร้อย บาท เพื่อสนับสนุนทีมรักของคุณเดินหน้าต่อไปได้ฟุตบอลไทยใครไม่รักกูรักเราจะก้าวไปด้วยกันอย่างไรก็ตามสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นัดที่หนึ่งวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา